ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สองแปดสาม ธุตังคะ หมายถึงองค์ธรรมที่เป็นไปเพื่อกำจัดกิเลสหรือธุดงค์ ชมรมบ้านธรรมะมทพ คำว่าธุตังคะ มาจากคำว่าทุตะหมายถึงการกำจัดกิเลสอกุศลธรรม กับคำว่า อังคะหรือองค์ธรรมหรือส่วนของธรรม รวมกันเป็นธุตังคะ เขียนเป็นไทยได้ว่าธุดงค์ หมายถึงองค์ธรรมหรือส่วนของธรรมที่เป็นไปเพื่อกำจัดกิเลส ทั้งหมดของธุดงค์นั้นเป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลสยิ่งขึ้น เป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ เมื่อความสงัดจากอกุศลไม่ใช่การประกาศให้คนอื่นรู้ว่าตนเองรักษาธุดงค์ ดังข้อความจากปปัญจสูทนีอรรถกถามัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสลัทธวินีตสูตรว่า พระเถระสองพี่น้องอยู่ในเจติยบรรพต พระเถระองค์น้องรับท่อนอ้อยที่อุปถากเขาส่งมา ได้ไปยังสำนักของพระเถระผู้พี่พูดว่าหลวงพี่ฉันเสียสิ เป็นเวลาที่พระเถระฉันแล้วบ้วนปาก พระเถระผู้พี่กล่าวว่าพอละเธอ พระผู้น้องชายถามว่า หลวงพี่ถือเอกสนีกังคะธุดงค์ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้ฉันณอาสนะเดียวเป็นปกติหรือไม่ พระเถระผู้พี่กล่าวว่าเธอนำท่อนอ้อยมาแม้เป็นผู้ถือเอกาสนิกังคะธุดงค์มาถึงห้าสิบปี ก็ปกปิดธุดงค์ไว้ ฉันแล้วบ้วนปากอธิษฐานธุดงค์ใหม่แล้วไป ความเป็นจริงของพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไม่เคยเปลี่ยน เป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น พระธรรมทั้งหมดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด ถ้าเป็นไปเพื่อความติดข้องต้องการเพื่อได้ นั่นไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน ธุดงค์คือองค์ธรรมหรือข้อประพฤติปฏิบัติ อันเป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลสยิ่งขึ้น เพื่อความมักน้อยสันโดษเพื่อความสงบสงัดจากอกุศล ที่สำคัญต้องเป็นผู้มีปัญญา รู้ประโยชน์ของธุดงค์จึงจะสมาทานหรือถือเอาเป็นข้อปฏิบัติด้วยดี รักษาธุดงค์ได้ ไม่ใช่การไปทำอะไรด้วยความไม่รู้ ไม่ใช่การเดินดงเดินป่า ไม่ใช่การเดินเป็นแถวตามๆกัน แล้วให้คนมากราบไหว้บูชาแต่อย่างใด ธุดงค์ทั้งหมดเป็นความประพฤติด้วยความเห็นประโยชน์ของการเป็นผู้อยู่ขัดเกลากิเลส ที่จะประพฤติด้วยอัธยาศัยของแต่ละบุคคล โดยไม่มีการบังคับ ขึ้นอยู่กับการเป็นผู้เห็นประโยชน์ของการขัดเกลากิเลสยิ่งขึ้นอย่างแท้จริง และสำหรับผู้สมาทานรักษาธุดงค์จริงๆ ขัดเกลาจริงๆ มีแต่จะปกปิดคุณของตน ไม่ประสงค์ที่จะให้ผู้อื่นรู้ แม้จะสมาทานรักษามานานหลายสิบปีก็ตาม อย่างเช่นตัวอย่างของพระเถระท่านหนึ่ง สมาทานรักษาธุดงค์ข้อสันนะอาทนะเดียว หรือเอกาสานิกังคะ พระภิกษุน้องชายได้รับอ้อยจากคฤหัสถ์ผู้อุปถาก แล้วนำไปถวายท่าน ท่านไม่รับ น้องชายจึงถามว่าท่านรักษาเอกาสนิกังคะธุดงค์หรือ ท่านพระเถระแม้จะสมาทานรักษาธุดงค์มาถึงห้าสิบปี ก็ไม่ยอมบอก ก็เลยรับอ้อยมาฉัน บ้วนปากแล้วสมาทานรักษาใหม่ นี่คือตัวอย่างของผู้ที่ขัดเกลาจริงๆ แม้จะรักษาธุดงค์ก็ไม่ได้ประกาศหรือเปิดเผยให้ผู้อื่นได้รับรู้ และที่น่าพิจารณาคือธุดงค์ที่เป็นอกุศลไม่มี ใครก็ตามที่ปรารถนาลามก มุ่งลาภสักการะสรรเสริญ อยากให้ผู้อื่นยกย่องสรรเสริญ แล้วสมาทานธุดงค์ อย่างนี้ก็ไม่เป็นธุดงค์ในพระพุทธศาสนา แต่เป็นการกระทำที่ผิด คลาดเคลื่อนจากพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นการหันหลังให้พระสัทธรรม มีแต่จะเป็นโทษโดยส่วนเดียว ธุดงคะมีทั้งหมดสิบสามประการ ได้แก่ หนึ่ง ปังสุกุลิสุกุลิกังคะ อ่านช้าๆ ปังสุกุลิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้มีการทรงไว้ซึ่งผ้าบังสุกุลเป็นปกติ คือใช้แต่ผ้าบังสุกุล คือผ้าเปื้อนฝุ่น เป็นผ้าเก่าที่คนเขาทิ้งเอาไว้ตามกองขยะบ้าง ผ้าข้างถนนบ้าง ผ้าห่อศพบ้าง ผ้าเช็ดมลทินคันบ้าง แล้วนำผ้าเหล่านั้นมาซัก ย้อม เย็บต่อกันจนเป็นผืนใหญ่ที่พอจะใช้ได้ เว้นจากการรับผ้าจีวรที่มีผู้นำมาถวาย สอง เตจีวลิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้มีการทรงไว้ซึ่งไตรจีวรเป็นปกติ กล่าวคือทรงพระไตรจีวรซึ่งเป็นผ้าเพียงสามผืนได้แก่ ผ้าอุตราสงหรือผ้าจีวร ผ้าอันตรวาสกคือผ้าสบงหรือผ้านุ่ง และผ้าสังฆติ หมายถึงผ้าห่มซ้อน เพียงผ้าสามผืนนี้ก็เพียงพอที่จะเป็นเครื่องรักษากายให้ชีวิตของท่านเป็นไปได้ สาม ปิณฑปาติกังคะ หมายถึง องค์แห่งภิกษุผู้มีการเที่ยวบิณฑบาตเป็นปกติ กล่าวคือเที่ยวบิณฑบาตแล้วฉันเฉพาะอาหารที่ได้มาจากการเที่ยวบิณฑบาต เว้นจากการรับกิจนิมนต์แสดงถึงความเป็นผู้มักน้อยสันโดษขัดเกลาจริงๆอาหารที่ได้มาก็เพียงเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปได้เท่านั้น สี่ สปาทานจาริกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้มีการเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับเรือนเป็นปกติ กล่าวคือเป็นการเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับบ้าน ไม่เลือกบ้านไม่ว่าจะมีผู้ถวายอะไรก็รับไปตามลำดับบ้าน ไม่ข้ามบ้านตามใจชอบ ห้า เอกาสนิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้มีการฉันณอาสนะเดียวหรือที่นั่งเดียวเป็นปกติ กล่าวคือนั่งฉันอาหารณที่นั่งที่เดียวจนกว่าจะฉันเสร็จ ไม่นั่งหลายที่ หก ปัตตะปิณฑิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้มีอันถือเอาก้อนข้าวในบาตรเป็นปกติ กล่าวคือจะนำอาหารทุกชนิดที่จะบริโภคในมื้อนั้น มารวมกันในบาตรแล้วจึงฉันอาหารนั้น ไม่ติดในรสของอาหารและไม่วุ่นวายเกี่ยวกับภาชนะที่ใช้ด้วย เจ็ด คลุปัจฉา ภัตติกังคะ หมายถึง องค์แห่งภิกษุผู้อันไม่ฉัน ปัจฉาภัตเป็นปกติ กล่าวคือเมื่อรับอาหารมาแล้วตั้งใจว่าจะไม่รับอะไรเพิ่มอีก หลังจากนั้นถึงแม้จะมีใครนำอาหารมาถวายเพิ่มอีกก็จะไม่รับอะไรเพิ่มอีกเลย แปด อารัญญิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้มีอันอยู่ในป่าเป็นปกติ กล่าวคือจะอยู่เฉพาะในป่าไม่อยู่ในเขตบ้าน เก้า ลุกขมูลิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุ ผู้มีอันอยู่ที่โคนไม้เป็นปกติ กล่าวคือจะพักอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้เป็นหลัก งดเว้นจากการอยู่ในที่ที่มีหลังคาที่สร้างขึ้นมามุงบัง สิบ อัปโภกาสิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุผู้มีอันอยู่ในที่แจ้งเป็นปกติ กล่าวคือจะไม่เข้าสู่ที่มุงบังใดๆเลย สิบเอ็ด โสสานิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุ ผู้มีอันอยู่ในป่าช้าเป็นปกติ กล่าวคือเป็นผู้งดเว้นจากที่พักอันสุขสบายทั้งหลาย แล้วไปอาศัยอยู่ในป่าช้า เป็นผู้ไม่ประมาท และลึกถึงความตายอยู่เสมอ สิบสอง ยถาสันทติกังคะ หมายถึง องค์แห่งภิกษุผู้มีอันอยู่ในเสนาสนะตามที่ท่านจัดให้เป็นปกติ กล่าวคือเมื่อใครชี้ให้ไปพักที่ไหน หรือจัดที่พักอย่างใดไว้ให้ ก็พักอาศัยในที่นั้นๆ โดยไม่เลือกว่าสะดวกสบายหรือไม่สะดวกสบาย หรือถูกใจหรือไม่ถูกใจ สิบสาม เนสัชชิกังคะ หมายถึงองค์แห่งภิกษุ ผู้มีอันอยู่ด้วยความนั่งเป็นปกติ กล่าวคืออยู่ในอริยบทเพียงสามเท่านั้น คือ ยืน เดิน นั่ง เป็นผู้เว้นจากการนอน ไม่เอนหลังนอน เป็นการบรรเทาความเป็นผู้มัวเมาในการนอน ทั้งหมดเป็นเรื่องของการขัดเกลาและเป็นไปตามอัธยาศัยของแต่ละท่านจริงๆ สรุปธุดงคะมีทั้งหมดสิบสามประการ ได้แก่ หนึ่ง ปังสุกูลิกังคะ สอง เตจิวลิกังคะ สาม ปิณฑปาติกังคะ สี่ สปาทานนะจาริกังคะ ห้า เอกาสนิกังคะ หก ปัตตะ ปิณฑทิกังคะ เจ็ด ขลุปัจฉะภัตติกังคะ แปด อารัญญิกังคะ เก้า ลุกขมูลิกังคะ สิบ อัปโภกาสิกังคะ สิบเอ็ด โสสานิกังคะ สิบสอง ยถาสันทติกังคะ สิบสาม เนสัชชิกังคะ พระภิกษุสามารถสมาทานรักษาธุดงค์ได้ทั้งสิบสามข้อ สามเณรสามารถสมาทานรักษาได้สิบสองข้อ เว้นข้อที่เกี่ยวกับไตรจีวร ส่วนคฤหัสถ์สามารถสมาทานรักษาได้สองข้อ ที่เกี่ยวกับอาหารคือบริโภคครั้งเดียว และบริโภคโดยใช้ภาชนะเดียว ข้อที่น่าพิจารณาเพิ่มเติมคือ แม้ไม่ได้สมาทานรักษาธุดงค์ก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะเป็นเรื่องของอัธยาศัยของแต่ละคน ที่จะสมาทานรักษาขัดเกลายิ่งขึ้น นอกเหนือจากการสำรวมระวัง รักษาสิกขาบทอันเป็นพระวินัยบัญญัติ แม้ไม่ได้สมาทานรักษาธุดงค์ก็สามารถที่จะฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา ไม่ประมาทในการสะสมความดีในชีวิตประจำวันได้ ขึ้นอยู่กับความเป็นผู้เห็นประโยชน์ของพระธรรมเท่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วบุคคลผู้ที่เป็นชาวพุทธควรอย่างยิ่งที่จะได้ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจ เมื่อได้ศึกษาพระธรรมด้วยความละเอียดรอบคอบแล้ว จะเห็นถึงพระมหากรุณาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงพระธรรมโดยละเอียด โดยประการทั้งปวง ให้สัตว์โลกได้เข้าใจถูก เห็นถูก ตามความเป็นจริง พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงที่จะให้ไม่รู้ ให้ไม่เกิดปัญญานั้นไม่มี แต่ที่มีการกระทำอะไรที่ผิดปกติ คลาดเคลื่อนไปจากพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ก็เพราะว่าขาดการศึกษา ไม่มีความเข้าใจพระธรรมอย่างถูกต้อง ถูกอวิชชาหรือความไม่รู้ และมิจฉาทิฏฐิความเป็นผิด ตลอดจนถึงกิเลสประการอื่นๆ ครอบงำ เลยทำให้มีการกระทำอะไรที่ผิดๆมากมาย เป็นไปตามอำนาจของกิเลสที่ได้สะสมมา จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะได้ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจจริงๆ พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงทุกคำเป็นคำจริง ที่ให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้เข้าใจถูกเห็นถูก ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง เป็นไปเพื่อละคลายขัดเกลากิเลส และเมื่อเข้าใจอย่างถูกต้องแล้ว ก็จะไม่ตกไปในฝ่ายผิด ไม่ถูกชักจูง หรือไม่ถูกหลอกลวงด้วยกิเลสของคนอื่น เพราะได้เข้าใจอย่างถูกต้องแล้ว และยังสามารถจะอธิบายเกื้อกูลให้ผู้อื่น ได้เข้าใจตามพระธรรมอย่างถูกต้อง เป็นการช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา ด้วยการตั้งใจศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ธุตังคะหรือธุดงค์ หมายถึงองค์ธรรมที่เป็นไปเพื่อกำจัดกิเลส ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่ แป ด หกเจ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก